สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป สอง ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูอุ้มเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้มีการเรียนการเรียนรู้กันที่บ้านนะคะ มาหลายวันแล้วเด็กๆอาจจะคิดถึงโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมอ่าสำหรับก่อนหน้านี้คุณครูก็ได้มีการสั่งงานผ่านทางไลน์แล้วก็มีการจัดทำคลิปวิดีโอขึ้นมาส่งลิงก์ไปให้นักเรียนดูในไลน์นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอแรกที่เราได้เรียนรู้กันนั่นก็คือเรื่อง การอ่านคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ได้อ่านออกเสียง นักเรียนคนไหนที่สงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถทักมาถามคุณครูได้หรือไม่ก็กลับไปดูย้อนหลังได้ ในลิงก์ตามที่คุณครูส่งให้ได้นะคะสำหรับในภาระงานนักเรียนสามารถทยอยส่งคุณครูมาได้เรื่อยๆนะคะ คุณครูยังเช็คงานให้ตั้งแต่งานชิ้นแรกจนถึงงานชิ้นปัจจุบันนะคะอ่าแล้วก็วันนี้คุณครูคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องการอ่านทำนองเสนาะเดี๋ยวนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ อ่าระหว่างนี้ระหว่างรอนักเรียน อ่าเดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูก็ใส่แว่นดำมาอ่าคลิปที่แล้วคุณครูใส่หูกวางใช่ไหมก็ใส่เขากวางใช่ไหมเดี๋ยววันนี้คุณครูก็ใส่แว่นดำมาเพื่อเพิ่มไอเทมความสนใจให้กับนักเรียนคลิปต่อๆไปจะคุณครูจะใส่อะไรก็ลองติดตามชมกันต่อไปนะคะอ่ะมาเด็กๆคงจะเอาหนังสือมาเปิดไปกันแล้วใช่ไหมคะหน้า สี่สิบเก้า นะคะ เป็นบทอาขยานเรื่องไก่แจ้ อ่าบทอาขยานนี้นะคะ เราก็เออเคยเรียนกันไปแล้ว หรือว่านักเรียนบางคนอ่านกันไปแล้วนะคะเพราะว่าคุณครูเคยสั่งให้อ่านเรื่องไก่แจ้แซ่เสียงไปแล้วใช่ไหม มาเดี๋ยวเรามาอ่านแบบธรรมดากันก่อน ก่อนที่เราจะไปสู่การอ่านแบบทำนองเสนาะ นักเรียนพร้อมที่จะอ่านพร้อมกับคุณครูหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณครูได้สัญญานะคะหนึ่ง สอง สาม ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องซ่องสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย สำหรับบทดอกสร้อยไก่แจ้นี้นะคะ ก็มาจากหม่อมเจ้าประภากร ดอกสร้อยสุภาษิตของกระทรวงศึกษาธิการนะคะอ่ะอันนี้คือเป็นการอ่านแบบธรรมดา เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไป รู้จักการอ่านแบบทำนองเสนาะแล้วก็หลักการอ่านว่าเป็นยังไงการอ่านทำการอ่านแบบทำนองเสนาะก็คือการใช้น้ำเสียงลีลาให้เกิดให้บทกลอนบทนั้นนะคะมีความไพเราะขึ้นซึ่งการอ่านแบบทำนองเสนาะ แต่ละแบบก็จะแตกต่างกันทั้งกาบกลฉันหรือว่ากลดอกสร้อยอะไรก็จะแตกต่างกันนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านแบบกลดอกสร้อยกัน สำหรับการหลักสำหรับหลักการอ่านทำนองเสนาะกลอนดอกสร้อยนะคะก็จะมีอย่างดังนี้ค่ะหนึ่ง แบ่งวรรคคำอ่านให้ถูกต้องตามหลักคำประพันธ์ระวังคำที่อ่านแยกคำกันไม่ได้นะเด็กๆแล้วก็ควรระวังเราควรเตรียมตัวการอ่านก่อนที่จะไปอ่านให้คนอื่นฟัง สอง การอ่านออกเสียงคำที่มีรอเรือลอลิงและคำควบกล้ำให้ถูกต้องนักเรียนก็ต้องสังเกตว่าคำไหนที่มีเป็นรอเรือก็ออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนคำไหนที่เป็นลอลิงก็ออกเสียงลอลิงให้ชัดเจนคำควบกล้ำอะไรก็ออกให้ชัดเจน ต่อไปข้อสามอ่านให้ถูกจังหวะเอื้อนเสียงสัมผัสให้ไพเราะ อ่านออกเสียงต่อเนื่องกันจนจบบทนะคะเด็กๆแล้วข้อสุดท้ายอ่านทอดเสียงให้ช้าลง เมื่อจบบทอ่านเหมือนบรรทัดสุดท้ายนักเรียนลองดูนะคะคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยถ้าเราอ่านแบบทำนองเสนาะเดี๋ยวเราก็จะต้องทอดเสียงของคำว่าเอ่ยให้ช้าลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเรา บทอ่านอ่ะนี่คือตัวอย่างบทอ่านบทไก่แจ้นะคะในหน้าที่สี่สิบเก้าคุณครูก็จะได้ทำเป็นขีดสีแดงๆให้นักเรียน เอาดินสอนะคะขีดตามที่คุณครูขีดในสไลด์เลยค่ะ ขีดสีแดงนี้ก็คือบ่งบอกว่าเป็นการวรรคตอนนะคะนักเรียนก็ต้องหยุดหยุดแล้วก็ค่อยอ่านต่อด้านหลังวรรคนะคะอ่าหยิบดินสอขึ้นมาไก่เอ๋ยขีดไก่แจ้ ถึงยามขันขีดขันแส้ขีดกระชั้นเสียงอ่าขีดทันไหมคะเด็กๆ โกงคอขีดเรื่อยร้องขีดซ่องสำเนียง ฟังเพียงขีดนะคะบรรเลงขีดวังเวงดัง ถ้าตัวเราขีดเหล่านี้ขีดหมั่นนึกอ่านักเรียนก็ออกเสียงตามคุณครูไปด้วยนะระหว่างที่ขีด ถึงคุณครูขีดผู้ฝึกขีดสอนสั่ง ไม่มากนักขีดสักวันขีดละสองครั้ง คงตั้งขีดแต่สุขขีดทุกวันเอ่ยอ่า ขีดที่คุณครูได้ขีดบอกให้นักเรียนขีดเป็นการหยุดเว้นวรรคนะคะในเวลาเราอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านเป็นตัวอย่างให้นักเรียนฟังกันหนึ่งรอบและเดี๋ยวนักเรียนค่อยฝึกอ่านกันเองนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมที่จะฟังเสียงคุณครูได้ยัง อ่า <coughs> คุณครูวอร์มเสียงก่อนหนึ่งนะคะ อ่าไปฟังกันเลยค่ะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามคันคันแซ กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องส่องสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุข ทุกวันเอ่ย อ่าเห็นไหมคะนักเรียนในวรรคสุดท้ายคุณครูจะบอกว่าคงตั้งแต่สุข ทุกวันเอ่ยอ่าในคำว่าทุกวันเอ่ยนักเรียนจะต้องทอดเสียงลงช้าๆนะคะเพื่อแสดงเป็นถึงการจบบทนะคะอ่าการออกเสียงหรือว่าการเว้นวรรคเราจะต้องทำให้ถูกต้องใส่ทำนองไปมันก็จะแตกต่างจากการอ่านธรรมดาใช่ไหมคะเด็กๆเห็นได้ชัดอ่าเดี๋ยววันนี้ คุณครูก็จะมีภาระงานให้นักเรียนนะคะนั่นก็คือให้นักเรียนบันทึกคลิปวิดีโอการอ่านบทดอกสร้อยไก่แจ้เป็นทำนองเสนาะโดยปฏิบัติดังนี้ค่ะหนึ่งแนะนำชื่อสกุลเลขที่แล้วก็ห้อง สอง ก็คือสองวันนี้หนูหรือว่ากระผมนะคะจะมาอ่านบทดอกสร้อยไก่แจ้แล้วก็ สามแล้วก็นักเรียนก็อ่านเลยอ่านเป็นทำนองเสนาะเลยแล้วก็จบพออ่านจบนักเรียนก็ขอบคุณครับหรือไม่ก็ขอบคุณค่ะถ้านักเรียนไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณวันนี้คุณครูมีตัวอย่างคลิปวิดีโอ ที่คุณครูแปลงร่างเป็นเด็กนักเรียนมาให้นักเรียนได้ชมกันค่ะว่านักเรียนจะต้องอัดยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอตัวอย่างที่คุณครูได้ทำขึ้นมาให้นักเรียนได้ดูกัน สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการ การสอนไว้เพียงแค่นี้ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทำคลิปวิดีโอของตัวเองกันนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูได้ แต่นักเรียนก็จะต้องอ่านให้ถูกต้องออกเสียงให้ชัดเจน แล้วก็เว้นวรรคเว้นวรรคให้ถูกต้องนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้เพราะทุกคนมี inner ในการแสดงออกอยู่ในตัวอยู่แล้วคุณครูเชื่ออย่างนั้นสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะเด็กๆ